สวัสดีครับ วันนี้วิ่ง Shopee กันครับ ไปเห็นกิจกรรมหนึ่งมานะครับ เป็นอินที่แบบว่าน่าเก็บมากเลยนะครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยผมกะว่าผมจะวิ่งซะหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็สำหรับวันเสาร์ก็วิ่งไปนะครับ นั่นก็คืออินนี้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ คำสั่งซื้อนะครับ รับโบนัส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามสิบห้า ตัวรับโบนัส สามร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ ตัวเป็นต้นไป รับโบนัส หกร้อยห้าสิบ บาทกันเลยครับ เวลาจะวิ่งนะครับ ผมก็บอกผู้คนที่ดูช่องผมเสมอนะครับ ว่าให้ดูเงื่อนไขดีๆ เงื่อนไขนี้เนี่ยก็ง่ายมากเลยครับ อัตรารับงานนะครับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปก็คือวิ่ง สิบ ตัวปัดได้ หนึ่ง ตัวนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคนไม่จองรอบนะครับ ก็จะมีโบนัสสำหรับการเก็บเพชรทั้งหมดนะครับ ผมก็เก็บได้ทั้งหมดเลย และวันนี้ผมก็วิ่งได้ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ